จิตคือสภาพรู้จิตหรือวิญญาณมโนอะไรเดียวกันหมดนั่นแหละ จิตมโนวิญญาณน่ะมันแค่เรียกตามสภาวะของมันเฉยๆ แต่จริงๆจิตมโนวิญญาณก็อันเดียวกัน นะ ก็มันก็คือสภาพรู้นั่นแหละ รู้อะไรรู้ในเจตสิก นะมันจะไปรู้อะไรจิตใช่ไหมถ้ามันมีแต่ตัวมันเฉยๆมันจะไปรู้อะไรใช่ไหม มันก็ต้องไป รู้ใน ความรู้สึกบ้างไปเกิดในสัญญาบ้างไปเกิดใน สังขารบ้าง เห็นไหม หรือมารู้ทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้างทางกายบ้างทางใจบ้างเขาเรียกว่า จักษุวิญญาณเห็นไหมโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณเนี่ยมันที่วนเวียนของมันเกิดอยู่ตรงนี้ มันวนเวียนอยู่ตรงนี้เกิดดับก็เกิดดับอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวก็ชัดเจนอยู่ทางตาเดี๋ยวก็ชัดเจนทางหูอยู่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เนี่ย แต่ในขณะที่มันเกิดน่ะ มันมีความรู้หรือความไม่รู้แหละตรงนี้แหละเอาถ้ามันมีความไม่รู้ แล้วมันไปเกิดไปตั้งอยู่น่ะ ความไม่รู้ส่งไปน่ะนั่นแหละคือท่านได้เกิดแน่นอน เพราะมันตั้งมันก็เป็นภพเป็นชาติแล้ว มันจะไม่เหมือนกันนะการระบบทำงานของผู้ที่ มีวิชากับระบบทำงานของผู้ที่ไม่มีวิชาหรืออวิชชา หรือผู้ที่มีอวิชชามันก็จะไปแบบความไม่รู้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเราอยู่ในขณะที่มันเกิด ถ้ารู้สึกว่าเป็นเราในขณะที่จิตมันไปตั้งอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเอาเลยอวิชชาตัณหาอุปทานก็เกิด วงจรปฏิจจสมุปบาทมันก็ไหลทำงานไปเรื่อยเปื่อยของมัน เป็นทุกข์อยู่ล่ำไปนั่นแหละนั่นนะเนี่ยระบบแบบย่อๆเลยนะพูดให้เข้าใจไปเลย เนี่ย ถ้าจะว่าโดย หลักพุทธวจนะก็คือ อะไรล่ะ วิญญาณจิตวิญญาณ มันเกิดดับอยู่อะไรเกิดดับอยู่ที่รูปเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างมันไปทีละขณะ เห็นไหมเกิดดับทีละขณะ มันไม่ได้เกิดพร้อมกันนะ มันเกิดทีละอย่าง ไปตั้งเวทนาเวทนาก็ชัดเจน ตั้งสัญญาสัญญาก็ชัดเจนตั้งสังขารสังขารก็ชัดเจน แต่ในขณะที่มันตั้งน่ะนี่จุดเปลี่ยนเลยนะในขณะที่มันตั้งน่ะมันจะรู้สึกว่าเป็นเราไหม ถ้ายังรู้สึกว่าเป็นเราในวิญญาณอยู่แน่นอนนั่นแหละก็เรียกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชา เห็นไหมมีความไม่รู้มันไปตั้งอยู่ตรงไหนก็เป็นภพเป็นชาตินั่นนะ เราจึงมาแกะความเป็นเราออกในวิญญาณที่มันกำลังสัมผัสรู้เนี่ย เราจะทำยังไงให้